สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการซ่อนผู้ติดตามของเราในโปรไฟล์ Facebook นะคะ ก็ปกติแล้วใช่ไหมคะ เวลาที่ใครเขาเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วเห็นผู้ติดตามของเราตรงนี้ค่ะ เขาสามารถที่จะคลิกดูผู้ติดตามของเรานะคะ ได้ว่ามีใครมั่งตรงนี้ค่ะ อ่าในส่วนนี้เราต้องการความเป็นส่วนตัวใช่ไหมคะ ไม่ต้องการให้ใครค่ะ มาส่องผู้ติดตามของเราว่ามีใครมั่ง ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ปุ้ยจะมาบอกวิธีการซ่อนผู้ติดตามของเราในแอป Facebook ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก็มาที่แอป Facebook เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักของบัญชี Facebook ให้มาที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้ ถ้าเป็นระบบ iPhone จะอยู่ด้านล่าง ให้คลิกเข้าไปเลยนะคะ หน้านี้ให้เราเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ มาเลือกที่การตั้งค่า แล้วก็ให้เลื่อนลงมานะคะ อ่า ในส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะ กลุ่มเป้าหมายและการแสดงผล เราจะเห็นเมนูย่อยตรงนี้ ผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ อ่า ในส่วนหน้านี้ให้เลื่อนลงมานะคะ จะเห็นตรงนี้ใครที่ดูผู้ติดตามของคุณบนไทม์ไลน์ของคุณได้บ้าง จะเห็นว่าตอนนี้เราตั้งเป็นสาธารณะ ดังนั้นคนอื่นๆนะคะ รวมถึงเพื่อนของเราด้วย เขาก็สามารถที่จะคลิกดูผู้ติดตามของเราได้ ในส่วนนี้เราต้องการที่จะซ่อนผู้ติดตามของเราใช่ไหมคะ ให้เรามาเลือกที่เฉพาะฉันนะคะ หรือว่าใครที่ต้องการให้เพื่อนเราเห็นผู้ติดตามของเราก็มาเลือกตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าต้องการที่จะซ่อนไม่ให้ใครเห็นเลยก็มาเลือกที่เฉพาะฉันตรงนี้ค่ะ อ่ารอระบบเขาอัปเดตแป๊บนะคะ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะซ่อนผู้ติดตามบนไทม์ไลน์ของเราได้แล้ว เดี๋ยวเราลองย้อนออกไปนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะล็อกอินอีกบัญชีหนึ่ง เพื่อเข้ามาดูว่า อ่า ปุ้ยจะสลับใช้เป็นอีกบัญชีหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาดูบัญชีที่เราตั้งค่าซ่อนผู้ติดตามเมื่อกี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลอื่นค่ะ ที่เขามาส่องหน้าไทม์ไลน์เราแล้วมาคลิกตัวนี้นะคะ ที่เราซ่อนไว้ เขาจะเห็นเป็นแบบไหน นี่ค่ะ เขาก็จะไม่สามารถที่จะดูผู้ติดตามของเราได้ เท่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะซ่อนผู้ติดตามในหน้าโปรไฟล์ของเราได้แล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ